คือโรสไม่เคยมองว่าตัวเองดังเลย คือด้วยความที่เพลงของเรามันไม่ได้เคยขึ้นชาร์ตแบบอันดับหนึ่งอะ จุดสูงสุดในอาชีพของโรส คือการที่มีคนเดินมาบอกโรสว่า พี่โรสคะ ขอบคุณสำหรับเพลงก้อนหินก้อนนั้น เพราะมันทำให้หนูเลิกคิดฆ่าตัวตาย อันนี้คือเรารู้สึกว่า มันสุดแล้วอะ เป็นความรักที่เรียกว่าหวังดีแล้วกัน เวลาที่เรารักใครเราค่อนข้างที่จะ อยากเห็นเขาเติบโตไปในทางที่ดีอะ ชื่อโรสศิรินทิพย์ค่ะ อายุ เพิ่งเป็นนักร้องมาไม่กี่ปีนี้เองค่ะ นิดเดียว อายุนิดเดียว นั่นแหละ โรสว่าโรสเป็นคนทั่วไปอ่ะ ทุกคนก็เป็นแบบนี้แหละ คือ เราก็มีหลายมิติอ่ะ ว่าบางคนอาจจะมองว่าส่วนใหญ่ ที่ไม่รู้จักเลย ฟังก้อนหินก้อนนั้น ก็จะมองว่า เฮ้ยโรสศิรินทิพย์ก็คือปรัชญา ก็คือปรัชญาจัดเลยเป็นผู้ใหญ่มาก ก็คือแบบ น่ากลัวพูดเล่นกับเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าแบบ แฟนคลับจะเรียกว่าเป็น family ของโรสก็จะรู้ว่า นั่นคือภาพลวงตา จริงๆเราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเฮฮา ชอบทำให้ทุกคนหัวเราะ ชอบทำให้ทุกคนมีความสุข ชอบทำให้คนอื่นยิ้ม แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นแบบนั้นตลอดเวลา คือโรสไม่เคยมองว่าตัวเองดังเลย คือ ด้วยความที่เพลงของเรามันไม่ได้เคยขึ้นชาร์ตแบบอันดับหนึ่งอะมันไม่ได้เป็นแบบ โอ้โหโรสศิรินทิพย์อันดับหนึ่ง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 ติดกัน อะไรเงี้ย ไม่เคยมี แต่เพลงของเราเนี่ยมันเป็นเพลงที่ เป็นเหมือนก้อนหินที่โยนลงน้ำอะแล้วมันค่อยๆกระจายตัวของมันออกมาเองอะคือมันเป็นแบบ ดังในหมู่ คน ผิดหวังอะ อย่างก้อนหินก้อนนั้นที่คนส่วนใหญ่รู้จักก็คืออกหัก ฟังฮีลตัวเอง แล้วก็จบไป ไม่ได้แบบว่า โอ๊ยโทรไปขอ ฉันอยากฟังเพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้เพราะเป็นเพลงที่ดีฟังแล้ว happy ไม่ใช่ มันจะไม่ใช่เพลงที่แบบ ที่ฟังแล้วคนแบบว่ารู้สึกแบบ fresh ขนาดนั้น แต่ว่ามันจะเป็นเพลงที่คนนึกถึงเวลาที่อะ เพื่อน อกหัก อะเพื่อนมีปัญหาอะ ฟังเพลงนี้เลย เชื่อกูได้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเพลงที่เหมือนยาสำหรับโรสนะคือโรสจะบอกพี่ดี้เสมอว่าพี่ดี้นิติพงษ์นะที่เป็นคนเขียนเพลงเนี่ยนะคะว่าแบบพี่ดี้เป็นหมอที่เขียนเพลงนี้ขึ้นมามันเป็นยาที่มันฮีลใจของใครหลายคนพี่ดี้เขียนให้มันมองเห็นภาพได้ง่ายมากที่สุดก็คือการถือก้อนหินคือ ถือ1 วิอ่ะมันไม่เป็นไรหรอกบางทีอ่ะก้อนหินก้อนแค่นี้เองแต่ว่าคือยิ่งเราถือแบบ นานเท่าไหร่ มันก็จะหนักขึ้นเท่านั้น แล้วมันก็จะทำร้ายตัวเราเอง โรสว่าจุดสูงสุดในชีวิตของโรสนะคือหลายคนอาจจะมองว่านักร้องสูงสุดคือ บางคนอาจจะมองว่าอัลบั้มได้มีอัลบั้มของตัวเองบางคนอาจจะมองว่าได้ขึ้นคอนเสิร์ตบางคนอาจจะมองว่าขึ้นคอนเสิร์ตต้องเป็นที่ Impact Arena เมืองทองธานีบางคนอาจจะมองว่า Go Inter แล้วแต่สำหรับโรสอะ โรสว่าทุกอาชีพมัน มีจุดมุ่งหมายของมันคือการช่วยเหลือคน อาชีพนักร้องอย่างโรส entertainer อย่างโรสเนี่ย เราก็คือช่วยเหลือคนเหมือนกัน จุดสูงสุดในอาชีพของโรส คือการที่มีคนเดินมาบอกโรสว่า พี่โรสคะ ขอบคุณสำหรับเพลงก้อนหินก้อนนั้นเพราะมันทำให้หนูเลิกคิดฆ่าตัวตาย อันนี้คือเรารู้สึกว่า มันสุดแล้วอะเพราะว่า ต่อให้เราได้ขึ้นคอนเสิร์ตแต่ว่า เราร้องไปเฉยๆอะคนมาฟังก็ ธรรมดาอะไรเงี้ยแต่ว่ากับการที่เราได้ช่วยเหลือชีวิตคนน่ะ เราว่ามันเจ๋งมากเลยนะ โควิดมาใช่ไหมงานโชว์มันก็ ไม่ได้มีมากเท่าเดิม เราก็คิดถึงแฟนเพลงมาก ไม่รู้จะทำยังไง โชคดีที่นวัตกรรม ทุกวันนี้ก็คือเราสามารถไลฟ์ได้เราจะไลฟ์ตรงไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ทุกครั้งที่รถขึ้นรถรถก็จะไลฟ์แล้วก็ร้องเพลง เราชอบร้องเพลงอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราคิดถึงแฟนเพลงเรารู้ว่าเขาก็คิดถึงเราทุกครั้งที่เราไลฟ์เขาก็จะแบบคิดถึงจังเลยนะมาอีกอะไรอย่างเงี้ยเรารู้แค่ว่าเรามาอยู่ตรงเนี้ยเรามาเป็นนักร้องอ่ะเพราะว่าเราอยาก ร้องเพลงให้คนฟังเรารู้แค่ว่าเราอยาก ทำให้คน รู้สึกดีเวลาที่เขารู้สึกไม่ดี เราอยากให้คน มีความสุข จากเวลาที่เขาดาวกับอะไรมาก็ตามแล้วได้ยินเสียงเพลงของเราอะไรเงี้ยจากนั้นมาก็เลย อยากไลฟ์ตอนไหนก็ไลฟ์ เนี่ยขึ้นรถก็คือร้องเพลงตลอด ร้องเพลง IG ก็คือทุกครั้งเปิดเพลงแล้วร้องเพลงไปด้วยมันก็จะตัดเพราะว่าลิขสิทธิ์ก็ไม่แคร์ก็ตัดก็ไลฟ์ใหม่ไลฟ์ใหม่ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าร้องเพลงอยู่ไหมร้องทุกวันเลยค่ะร้องทุกวันแล้วก็ ไลฟ์ทุกวันไลฟ์ที่เป็นกิจลักษณะเลยที่มานั่งเล่นกีตาร์เล่นดนตรีแล้วร้องเพลงให้มีคนขอเพลงเนี่ยก็จะเป็นทุกวันศุกร์ สองทุ่มครึ่ง ที่เพจของโรสเองค่ะ ถามว่าถ้าร้องไปจนถึงเมื่อไหร่จะร้องจนไม่มีเสียงเลยแต่ว่า ถ้าเกิดแบบสมมติว่าให้ไปโชว์ให้ไปอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา ก็อาจจะไม่ถึงขั้น70-80 ก็คงไม่แต่ว่า ร้องเพลงอย่างที่เราอยากร้องอย่างที่บอกทุกวันนี้ขับรถไลฟ์จากที่บ้านทุกวันนี้ happy กับการไลฟ์ที่บ้านมากเพราะว่า เรา เป็นตัวของตัวเองมากๆและแฟนคลับทุกคนก็จะเห็นว่า เป็นจริงๆคือนั่งอยู่เดี๋ยวก็สะอึก เดี๋ยวก็กินน้ำอ่ะคือแฟนคลับอ่ะก็จะแบบ คือทุกคนน่ารักอ่ะทุกคนใส่ใจกับโรสมากแบบนั่งอยู่สมมติบ่นแค่คำเดียวว่าแบบ คอแห้งอ่ะสักพัก food support ส่งอาหารมาแล้วครับอาหารมาแบบ กิน3วันก็ไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบใช่ส่งมา น่ารักมากน่ารักคืออยากให้รู้ว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ ถ้าไม่ได้ร้องเพลงจริงๆแล้วชอบ โรสว่าโรสชอบสอน จะเรียกว่าสอนเลยเรียกว่าแบบถ่ายทอดความรู้ดีกว่าคือบางทีเรารู้สึกว่าอะไรที่เรารู้อะ เราอยากให้คนรู้ด้วย โรสว่าการที่เรา ยิ่งสอนอะเรายิ่งเก่งขึ้นไง คืออะไรก็ตามจะเป็นการร้องเพลงการเล่นกีตาร์ภาษาอังกฤษ คือ ถ้าพูดตรงๆโรสอะเป็นคนที่กลัวการแต่งเพลงมาก เคยแต่งเพลงในอัลบั้มแรกแล้วก็ อีกอัลบั้มหนึ่งมีประมาณ2เพลงที่เขียนเนื้ออย่างเดียวเราอะรู้สึกว่า มาตรฐานสูง ด้วยความที่เราได้รับ เพลงที่ดีมาตลอดดีดีมากดีแบบมหาลัยอะแล้วพอเราแต่งเองมันเป็นอนุบาลอะเรารู้สึกว่ากลัวเคยแต่งแล้วรู้สึกว่า มันไม่ได้แต่ว่าคือปีนี้ตั้งใจมากๆว่าจะแบบเรียนแต่งเพลงแล้วก็พยายามหัดแต่งเพลงให้ได้ว่าปีนี้จะต้องมีเพลงที่เขียน ออกมาถึงแม้มันจะไม่ดีก็ตามเราจะไม่กลัวแล้วเราจะพยายาม ทำให้ได้ ตอนนี้ที่เพิ่งปล่อยมาล่าสุดก็จะเป็นเพลงชื่อเพลงคนละครึ่งค่ะ <laughs> เพราะว่า ตอนนั้นเหมือนมีเพื่อนที่เนี่ยเพื่อนชอบมาปรึกษาเนี่ยเห็นว่าเราเป็นศิลนีเห็นว่าเราดูเป็นคน มีความคิดอะไรเงี้ย <laughs> เพื่อนก็จะมาแบบว่าเนี่ยเรารู้สึกว่าคนนี้เขาแบบ เหมือนไม่ค่อยสนใจเราเลยอะไรเงี้ยเราทำยังไงดีเราก็เลยบอกเขาว่าเฮ้ย แกเป็นคนที่แบบมีค่ามากๆนะแล้วก็ แบบ เธอไม่ใช่แบบตัวเล็กๆอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่รักใครอ่ะไม่ต้องสนใจเขามากขนาดนั้นคือ สนใจตัวเองด้วยคนละครึ่งให้เขาครึ่งนึงให้เราครึ่งนึงเพราะว่า คนที่สำคัญจริงๆแล้วก็คือเราอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น ดีที่สุด ก็ดูแลตัวเองด้วยคืออย่าไปตามใจเขามากอย่าไปแบบ ทุ่มทุกอย่างให้กับเขาอะไรเงี้ย วงการเพลง ทั้งโลกเลยดีกว่าสำหรับโรสมันเป็นอะไรที่ทำอะไรก็ง่ายมากคือทุกวันนี้มีคอมพิวเตอร์1ตัวทำได้ทุกอย่างแล้ว ถ้าเรารู้ว่าทำอะไรยังไง ก็ ข้อดีของมันก็คือมันก็เร็วอะ เราคิดปุ๊บ ถ้าคนที่เก่งจริงๆแบบชำนาญจริงๆอาจจะแบบว่า1อาทิตย์สามารถปล่อยเพลงออกมาได้แล้วจากที่เพิ่งแต่งเมื่อวานนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ข้อเสียของมันก็คือ เรียกว่า เหมือนมันเร็วเกินไปอะ สมัยของโรสเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยนะคะ ปล่อยมา1เพลง บางทีโปรโมทครึ่งปีอะ เพราะฉะนั้น ถ้าคน ประมาณโรสเนี่ย เวลาที่ให้ร้องเพลงเก่าจำได้เลย เพราะมันอยู่ในหัวเขามานานมากแต่เพลงทุกวันนี้ ชอบมากชอบมากแค่ไหนเพิ่งปีที่แล้วเนี่ยสมมติชอบมากเคยชอบมากเคยร้องได้ปีนี้ร้องไม่ได้แล้วนะจำไม่ได้เลย ใช่ป่ะมันจำไม่ได้คือเราเห็นชื่อเฮ้ยเราจำได้แต่เปิดเพลงมาเฮ้ยร้องยังไงคือมันจำไม่ได้อะเพราะว่าด้วยความที่มันเร็วมากไง มันเป็นแบบมัน too fast อะมันแบบว่าพอเดือนนี้เพลงนี้อ่ะเดือนหน้าปล่อยเพลงนี้ คือ มันเร็วจนเราตามไม่ทันอะถามว่า ดีไหมมันก็ดีที่ มันก็เพราะมันก็มีเพลงมาให้เราเสพได้แต่ว่า มันหายากอะเพลงที่จะดังแบบ 2-3 ปีแล้วเรา ไม่ลืมอะ ไม่พูดถึงในเรื่องฝีมือแล้วกันเราพูดถึงเรื่องการให้เกียรติคนอื่นละกันเพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก กับทุกอาชีพแหละ คือการที่เราให้เกียรติคนอื่นน่ะ มันจะส่งผลดีกับตัวเราในระยะยาวมากๆการที่เราให้เกียรติคนทุกคนไม่ว่าจะเขาจะอยู่ตำแหน่งอะไรคนที่แบบ เนี่ยเอาน้ำมาให้เราหรือว่าอะไรก็ตามถ้าเรา มองเห็นเขา สุดท้ายบางทีแล้วคนเหล่านี้ เป็นคนที่ทำให้เรา มีความสุขมากในกองถ่ายในการทำงานนะเพราะบางทีเขาจะแบบว่าพอเราเห็นเขาว่าเขาก็จะแฮปปี้เขาก็จะแบบอะไรไหมเขาก็จะแบบดูแลเราเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนพี่เหมือนน้องอ่ะเพราะฉะนั้นโรสว่าการให้เกียรติทุกคนเป็นสิ่งที่ ห้ามลืม เป็นความรักที่ เรียกว่าหวังดีแล้วกัน เวลาที่เรารักใครเราค่อนข้างที่จะ อยากเห็นเขาเติบโตไปในทางที่ดีอ่ะ เพราะฉะนั้นเรามีอะไรที่เราเห็นว่าเขาไม่รู้ต่อให้เราไม่รู้ก็ตามนะ เราจะพยายามมากที่จะแบบไปหา มาช่วยเขามาบอกเขา มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ Google ก็ได้ไปเปิดหนังสืออะไรก็ได้ทำให้เขารู้สึกว่า เราช่วยเขาได้ แล้วก็ ทำให้เขาเติบโตในหน้าที่การงานในชีวิตในอะไรก็ตาม ก็คือ ทุกอย่างอ่ะเราอยากให้เขาโตมาเป็นคนที่น่ารัก เราอยากให้เขาแบบ ถ้าสมมติว่ามันมีนิสัยอะไรที่เราเห็นว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ เดี๋ยวไปทำงานแล้วคนจะไม่เอ็นดูเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามเตือนเขาว่าอันนี้ ลองแบบนี้ดูไหมลองถ้าเกิดว่าเขาแบบว่าอาจจะมองคนในแง่ไม่ดีหรืออะไรเงี้ยเราก็จะบอกเขาว่าแบบว่าเอ้ยเรา ที่บ้านเขาอาจจะไม่โอเคหรือเปล่าตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงหรือเปล่าอะไรเงี้ยพยายามเหมือนแบบ พยายามทำให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้นเท่าที่เราจะทำได้คือก็ไม่ใช่คนดีมากหรอกแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันสำคัญที่คนที่เราอยู่ด้วยเขาจะมี พลัง positive แล้วเราจะ อยู่ด้วยอย่างมีความสุขมากๆอะค่ะ จริงๆก็ไม่ใช่ของโรสอีกนั่นแหละแต่ว่าก็มา cover เพราะว่าชอบเพลงนี้เพราะว่ารู้สึกว่า เพลงนี้มันได้อะชื่อเพลง ถ้าเธอรักใคร จริงเป็นเพลงเก่าของวงโดสค่ะ คือเนื้อเพลงมันพูดประมาณว่าอีกคนนึงอ่ะเขาเปลี่ยนใจไปรักคนอื่น แล้วเหมือนเขาก็ถามว่าแบบ ทำไมเราถึงโอเคทำไมเราถึงแบบ ไม่โกรธเขาไม่เป็นไรหรอเราก็เลยตอบเขาไปว่าถ้าวันหนึ่งเธอรักใครแบบที่ฉันรักจริงๆอ่ะเธอก็จะรู้ว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดความรักจริงก็คือ การที่ทำให้เธอมีความสุขที่สุด เราทำอะไรไม่ถูกเลยอะ ร้องไห้ไม่ทันด้วยนะ <laughs> เหมือนแบบปุ๊บฟ้าผ่าแล้วก็แบบงงมากเดินไปที่รถแล้วก็งงมากแล้วก็แบบ อะไรแต่สักพักนึงอะประมาณชั่วโมงนึงก็ร้องไห้ร้องไห้จนแบบร้องไห้เหมือนลูกหมาเลยอะครับ <laughs> ร้องไห้ โรสว่า ความเสียใจแบบนี้มันมี phase ของมันอะ phase นี้เป็นแบบนี้ phase นี้แบบนี้แบบนี้แต่ว่าสุดท้าย สำคัญที่สุดคือว่าเราจะ handle มันยังไง ในตอนที่ ทุกอย่างกรองลงมาแล้วอยู่ข้างล่างสุดแล้ว อยากเป็นแบบไหน ก็ให้ไปอยู่กับคนแบบนั้น เราอยาก happy เราไปอยู่กับคน happy เราอยากประสบความสำเร็จเราไปอยู่กับคนที่ประสบความสำเร็จ คือ เอาตัวเองไปอยู่ใน สิ่งแวดล้อมที่เราอยากจะเป็น ทุกวันศุกร์นะคะ ถ้าไม่มีงานอื่นเข้ามาก็จะไปไลฟ์ในเพจของตัวเอง ก็คือเพจชื่อโรสศิรินทิพย์นะคะ ก็ มาขอเพลงได้ แล้วก็ มาตามดูในถ้าอยาก support จริงๆนะ ก็ติดตามช่องทางทุกทางนี่แหละที่บอกมา มีTwitter Instagram ใช้ชื่อเดียวกันว่าโรสศิรินทิพย์ติดกันนะคะ แล้วก็ ถ้าอยากให้กำลังใจเข้ามาคุยก็พอแล้วนะ เพราะว่าโรสก็แค่เห็นคนใหม่ๆเข้ามาเราก็ happy แล้ว แล้วก็แฟนคลับทุกคนของโรสน่ะก็ค่อนข้างจะ friendly ด้วย คือใครเข้ามาเขาก็จะแบบเอ๊ะทักทายกัน เพราะฉะนั้นถ้าเหงาถ้ามีอะไรเข้ามาคุยกันได้ แล้วก็ผลงานตอนนี้อย่างที่บอกมีเพลงคนละครึ่งนะคะ ที่ปล่อยไปเมื่อเดือนพฤศจิกแล้วก็ อีกสักเดือน2เดือนเนี่ย ก็น่าจะมีผลงานใหม่ อันนี้ featuring กับน้อง โทนี่หลิว เป็นเพลงออกแนวแบบ จีนๆหน่อย cool ๆไม่เคยร้องเพลงแนวนี้มาก่อนเลย แต่ชอบมาก แล้วก็ หวังว่าทุกคนจะชอบด้วย ก็ติดตามนี่แหละค่ะ ติดตามในเพจในอะไรก็ได้ แล้วก็ที่เพจโรสลองแล้วก็จะมีที่อยู่แปะอยู่ ที่สามารถส่งอาหารมาได้ ส่งของมาได้ อยากจะแบบให้กำลังใจอะไร ส่งจดหมายมาคุยกันก็ได้ ทุกวันนี้ก็ยังมีแฟนคลับที่ส่งจดหมายมาคุยด้วยอยู่ เพราะฉะนั้น ส่งมาได้เลย